นิทานพระคัมภีร์ บทที่ 51 ตอน ลูกที่หลงผิด วันจันทร์ถัดมาเป็นวันแห่งความยินดีของทุกคนในบ้าน เพราะนี่เป็นวันสุดท้ายแล้วที่หมอจะฉีดยาอาณา แถมหมอยังบอกด้วยว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ อาณาก็จะหายเป็นปกติ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลอีกแล้ว หัวหน้าหมอพูดว่าการรักษาแบบนี้อย่างน้อยต้องใช้เวลา 2-3 ปี แต่ในกรณีของอาณาเพียงปีเดียวก็ได้ผลแล้ว นี่ถือเป็นอัศจรรย์เล็กๆทีเดียวนะ นี่เป็นเพราะหนูกินอาหารหมดหรอกค่ะ อาณาพึมพำ หมอหัวเราะและว่า
หนูเป็นเด็กดีจริง ๆ
ที่หนูกินได้หมด ก็เพราะตาเล่านิทานให้หนูฟังระหว่างกินอาหารค่ะ เด็กหญิงอธิบาย หมอจึงว่า เด็กหญิงช่างโชคดีที่มีคุณตาเช่นนี้ แล้วหมอก็จากไป เมื่อแม่บอกข่าวดีให้ทุกคนในบ้านทราบ รวมทั้งเล่าให้คุณตาฟังว่า อาณาพูดกับหมออย่างไร คุณตารู้สึกตื้นตันใจ แต่ก็ไม่แสดงออก ท่านรู้สึกเสียใจที่ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้คุณตาอยากให้คุณยายมีชีวิตอยู่ เพื่อจะได้รับรู้ว่า คุณตาเล่านิทานเป็น เพราะแม้คุณยายจะเป็นคนดีมาก แต่เวลาโกรธ คุณยายเคยว่าคุณตาว่า บางครั้งดูเหมือนเธอจะทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยนะ อย่างน้อย คุณตาคิดว่า ตนก็เล่านิทานเป็นเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมา คุณตาก็พิถีพิถันกับเรื่องที่จะเล่ายิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เสียชื่อ แล้ววันนั้นท่านก็เลือกเรื่องลูกที่หลงผิด ซึ่งคุณตาคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งทีเดียว นั่นก็คือ ครั้งหนึ่งยังมีเศรษฐีคนหนึ่ง มีฝูงสัตว์และที่ดินมากมาย เขามีลูกชาย2 คน ลูกคนเล็กมาหาพ่อ รบเร้าว่า
พ่อครับ แบ่งสมบัติส่วนของผมให้ผมเสียเถอะนะครับ
คาซินตาซึ่งเริ่มมากินข้าวด้วยทุกวัน ถามอย่างใคร่รู้ คุณตาคะ ทำไมพ่อเขาถึงต้องให้ล่ะคะ ถ้าเป็นหนูไปขอพ่อให้แบ่งทุกอย่างที่พ่อมีให้หนูครึ่งหนึ่ง พ่อหนูคงไล่หนูไปให้พ้น คุณตาไม่ทราบจะตอบอย่างไร เด็กรู้มากคนนี้ต้อนคุณตาซะจนมุมทีเดียว แต่แม่ซึ่งเป็นทนายความและรู้เรื่องพวกนี้ดีช่วยคุณตาไว้ได้ ก็พ่อเขาเป็นม่ายลูกชายจึงต้องได้รับมรดกส่วนของแม่ที่ตายไป ดังนั้นส่วนที่เขาขอก็คือมรดกที่เขาจะต้องได้รับ
เข้าใจหรือยัง
คุณตาถาม
พ่อจึงจำเป็นต้องแบ่งทรัพย์สมบัติส่วนของเขาให้ไป แต่เนื่องจากเขาเป็นเด็กหนุ่มอายุยังไม่ถึง20 ปีเมื่อมีเงินทองมากมายจึงเริ่มทำตัวเหลวไหล เริ่มต้นด้วยการออกจากบ้านไปเมืองไกลและใช้ชีวิตอย่างไม่บรรยะบรรยังยังไงนะหรือที่ว่าไม่บรรยะบรรยังนะ พวกหนูอาจจะสงสัย ก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายซื้อมาซื้อชุดไหม ดื่มสัมมาเลเทเมากับพรรคพวกเพื่อนฝูง ตาคงไม่ต้องบอกนะว่าในที่สุดเขาก็หมดตัว ที่แย่ก็คือประเทศที่เขาไปอยู่เกิดปัญหาวิกฤตเรื่องอาหารเขาเองไม่มีเงินเหลือเลยและเกือบจะตายจึงจำเป็นต้องไปรับจ้างดูแลแลกกับเงินน้อยนิดที่แทบจะไม่พอยาไส้ เขาจึงไปกินฝักถั่วที่หมูกิน แต่วันหนึ่งเจ้าของมาเห็นเข้าแล้วก็ร้องว่า นี่ฝักถั่วนั่นน่ะมีไว้สำหรับหมูนะไม่ใช่ไว้ให้เจ้ากิน ชายหนุ่มจึงฉุกคิดว่าแล้วเรามาทำอะไรอยู่ที่นี่ เราควรจะกลับไปยังบ้านพ่อซึ่งมีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์และไปขอขมาพ่อว่าเราผิดไปแล้ว เราไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกอีกต่อไป แต่จะขอให้พ่อใช้เราเหมือนที่พ่อใช้พวกลูกจ้าง แล้วเขาก็ออกเดินทางกลับไปหาพ่อ พร้อมเตรียมตัวให้พ่อดุด่าว่ากล่าว แน่นอนนี่แสดงว่าชายหนุ่มไม่รู้จักพ่อของเขาดี เพราะว่าทุกวันพ่อจะขึ้นเขาไปคอยดูว่าเมื่อไหร่ลูกชายที่หลงทางคนนี้จะกลับมา และวันนั้นเมื่อพ่อเห็นลูกเดินมาแต่ไกลก็วิ่งไปกอดและจูบลูก
แล้วคุณตาก็เล่าต่อว่า ชายหนุ่มนั้นตกตะลึงและยังร้องว่าตนทำผิดต่อพระเจ้าและผิดต่อพ่อของตนด้วยไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป
อย่าพูดโง่ๆสิ่งเดียวที่พ่อรู้ก็คือพ่อได้ลูกชายที่หลงผิดลูกชายที่ตายไปแล้วกลับคืนมา ว่าแล้วก็หันไปตะโกนเรียกพวกคนใช้ให้จัดงานเลี้ยงใหญ่โต มีเนื้อย่างและเครื่องดื่มทุกชนิด รวมทั้งดนตรีบรรเลงและให้ลูกชายที่กลับใจคนนี้แต่งชุดคลุมยาวที่ดีที่สุด ขณะงานเลี้ยงกำลังสนุกได้ที่ลูกชายคนโตซึ่งเพิ่งกลับมาจากทุ่งนามาเห็นเข้าก็โกรธมากและไม่ยอมร่วมงาน พ่อต้องออกไปอ้อนวอนเรียกเขา แต่เขาก็ปฏิเสธ พ่อจัดงานให้มันทำไมอ่ะ มันผลาญเงินพ่อไปต้องเท่าไหร่แล้ว และเขาก็คิดด้วยว่า พ่อไม่เคยเห็นทำอย่างนี้ให้กับเขาเลยทั้งที่เขาทำงานให้พ่ออย่างซื่อสัตย์มาตลอดเวลาหลายปี พ่ออาจจะตอบว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากจะทำเพราะว่าฉันเป็นพ่อ แต่เนื่องจากเขาเป็นคนดีมากจึงพยายามอธิบายทุกวิถีทางให้ลูกชายคนโตเข้าใจ ลูกเอ๋ยลูกอยู่กับพ่อที่บ้านตลอดเวลาทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูก เราน่าจะดีใจที่ได้น้องชายผู้หลงผิดไปของลูกกลับคืนมา แล้วเรื่องก็จบลง
ตาบอก
เป็นไงล่ะเรื่องนี้
ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก โดยเฉพาะพ่อ ซึ่งเป็นคนวิเศษมาก ดีกว่าพ่อคนอื่นๆ ที่พวกเขารู้จัก โดยเริ่มจากพ่อของพวกเขาเอง
ก็เป็นธรรมดา
คุณตาอธิบาย
เพราะพ่อคนนี้เล่นบทของพระเจ้าซึ่งมักจะให้อภัยผู้มีบาปเสมอ
มาเตโอถามคำถามเดิมว่า
นี่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่พระเยซูทรงแต่งขึ้นฮะ
คุณตาตอบอย่างไม่ลังเลว่า
ต้องเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งครั้งแน่นอน
เด็กๆจึงถกเถียงกันต่อว่า พี่ชายมีเหตุผลหรือไม่ ส่วนน้องชายนั้นไม่มีใครสงสัย เพราะเขาทำถูกแล้วที่กลับมายังบ้านของพ่อ